คณะรัฐมนตรี เห็นชอบมาตรการช่วยเหลือประชาชนก๊าซ แอล พี จี น้ำมันดีเซลและค่าไฟฟ้าถึงธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับคณะรัฐมนตรีในการประชุม สิบสาม กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เขาได้เห็นชอบมาตรการเร่งด่วนด้านพลังงาน เพื่อเป็นการบรรเทา ผลกระทบของประชาชนจากสถานการณ์พลังงานไปจนถึงธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ โดยเป็นการขยายมาตรการที่จะสิ้นสุดลงในเดือนกันยายน พร้อมกับบรรเทาผลกระทบด้านไฟฟ้าสำหรับบ้านอยู่อาศัยที่ใช้ไฟฟ้าไม่เกิน ห้าร้อย หน่วยต่อเดือน ในรายละเอียดดังนี้ หนึ่ง ขยายเวลามาตรการช่วยเหลือราคาก๊าซ แอล พี จี โดยให้ส่วนลดแก่ร้านค้าหาบเล่แผงลอยที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ หนึ่งร้อย บาทต่อรายต่อเดือน และเพิ่มส่วนลดค่าก๊าซหุงต้ม แก่ผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐเป็น หนึ่งร้อย บาทต่อคนต่อ สาม เดือน ซึ่งจะเริ่ม ในเดือนตุลาคมไปจนถึงธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า สอง หนุนราคาขายปลีกน้ำมันดีเซลผ่านกลไกกองทุนน้ำมันเชื้อเพลิงในช่วงเดือนตุลาคมถึงธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เพื่อบริหารจัดการราคาขายปลีกน้ำมันดีเซลให้อยู่ในระดับที่เหมาะสม และ สาม ก็คือมาตรการบรรเทาผลกระทบด้านค่าไฟฟ้า โดยจะช่วยเหลือค่าไฟฟ้าบ้านอาศัยที่ใช้ไฟฟ้าไม่เกิน ห้าร้อย หน่วยต่อเดือน เป็นเวลา สี่ เดือน ก็คือตั้งแต่กันยายนถึงธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยเขาแบ่งกลุ่มเป็น สี่ กลุ่มดังนี้ ผู้ใช้ไฟฟ้าไม่เกิน สามร้อย หน่วยต่อเดือนเนี่ยจะได้รับส่วนลดค่า เอฟ ที จำนวน เก้าสิบสองจุดศูนย์สี่ สตางค์ต่อหน่วย ส่วนผู้ใช้ไฟฟ้า สามร้อยหนึ่ง หน่วยไปจนถึง ห้าร้อย หน่วยต่อเดือนเนี่ยจะได้รับส่วนลดค่า เอฟ ที จำนวน ห้าสิบเอ็ดจุดห้าศูนย์ สตางค์ต่อหน่วย ถ้าใช้ไฟฟ้า สามร้อยห้าสิบเอ็ด หน่วยไปจนถึง สี่ร้อย หน่วยต่อเดือนจะได้รับส่วนลดค่า เอฟ ที จำนวน สามสิบ บาท เก้าสิบ สตางค์ต่อหน่วย ขออภัยนะครับ จะได้ลด ส่วนลดค่า เอฟ ที จำนวน สามสิบจุดเก้าศูนย์ สตางค์ต่อหน่วยนะครับ ผู้ใช้ไฟฟ้า สี่ร้อยหนึ่ง บาทไปจน สี่ร้อยหนึ่ง หน่วยไปจนถึง ห้าร้อย หน่วยเนี่ย จะได้รับส่วนลดค่า เอฟ ที จำนวน สิบจุดสามศูนย์ สตางค์ต่อหน่วย นะครับ นี่คือใน สาม มาตรการที่คณะรัฐมนตรีเนี่ยได้เห็นชอบเป็นมาตรการเร่งด่วนเพื่อช่วยเหลือพี่น้องประชาชนที่ได้รับผลกระทบด้านพลังงานในการประชุมคณะรัฐมนตรี สิบสาม กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า